นี่อยู่
You, yeah.
โอเคโอเค
ได้นะเขาดูหน่อย Xin chào
Chào.
นี่
<laughs> ตกเปล่าอ๋อนี่
นี่
ร้านนี้เป็นร้านซุงหงอคงนะ อยู่ที่ซาปา เราตามมาเพราะหงอคงเลยนะ
ใช่
ตามไปเลยนะ
เราหงอคงมาค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ คนเดียวกันเลยใช่ป่ะโอ้นี่นี่
beef เหรอวัว ม้า เป็นเนื้อม้าเฮ้ย
ฮอส เฮ้ยต้องลองดู
ยังไม่เคยกินเนื้อม้า
ยังไม่เคยกินเลย ตามหงอคงมาเอาม้าอย่างเดียวพอละ ที่เหลือเอาหนึ่งบ้าง
มากินอาหารเวียดนามกันค่ะทุกคนบอกเลยว่าต้องแบบโหทึ่งแน่นอน
เอ อ
ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะทุกคน
<laughs> เราตามมาเพราะหงอคงเลยนะ
ใช่
<laughs> เจอหงอคงอยู่ข้างล่างแล้วแบบโอ้โห
หมอคงบอกว่าตามมาตามมาก็ตามหมอคงขึ้นมาเลยค่ะ
<laughs> วิธีหาร้านนี้ไม่ยากครับ เราเอารูปหงอคงให้เขาดู
หมอคง
ใช่คุณเปล่า
ก็บอกว่ามี follow me มาเลย follow me มาเลย
<laughs> หงอคง <laughs> นี่
น่ารักอ่ะ
<laughs> โอ้ย excuse me เวียดนาม where is
เซาซูซู
เซาซูซูอ๋อเซาซูซู
Yeah. เซาซูซู
โอเค cảm ơn
กำเอิญ
โอ้ยดูควันออก ฟักแมว
ผัดยอดฟักแมว
เออ
มาลองกิน โอ้ยควันออกเลย
มากินอาหารเมืองหนาวต้องมากินแบบนี้
อืมอร่อย
เป็นไง
อร่อย
กินข้าวร้อนๆนะ
อืม
ใครเคยกินบ้าง ยอดฟักแมว โอ้ โอ้ดาว โอ้ยแล้วควันมันกระโหมงเลยอ่ะ แล้วเราต้องทำไงอ่ะ อาหารเวียดนามนะครับ
น้ำค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่าข้างในจะเป็นอะไรยังไงบ้าง
ทุกคนให้ทายว่าข้างในนี้เป็นอะไร เออเขาบอกว่ารอ3
นี่นะครับ
นาทีค่อยเปิด
ร้านนี้เป็นร้านอะไรนะ ซุงหงอคงนะ
เออ
อยู่ที่ซาปาหาไม่ยาก
ขั
หาไม่ยาก
บผ่านก็จะเจอยืนอยู่ตรงนี้เลยแหละ
<laughs> มา โอ้ นี่
ข้างล่างนี้เป็นถ่านนะคะทุกคน
ฮอส ฮอส
hot
อ๋อ เป็นเนื้อม้า
อันนี้คือเนื้อม้าค่ะทุกคน
อันนี้คือเนื้อม้านะครับ ย้ำนะครับ
ใช่
เนื้อม้า
เนื้อม้า
เป็นครั้งแรกของเรา
เออ
เพิ่ <laughs> งเคยกินเหมือนกัน ซอสก็มี3แบบนะ
ใช่
ดาวลองผสมดู เผื่อรอด <laughs> มา
ไม่แยก
เป็นยังไงรสชาติ
มันจะออกเหนียวๆหน่อยคล้ายๆเนื้อวัว
คล้ายๆเนื้อวัว อ๋อ
อืม
มันจะเหนียวเหมือนเนื้อวัว
ใช่ แต่ว่ามันก็ไม่มีกลิ่นคาวอะไรนะลุง
ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย
เออ มันคล้ายๆเนื้อวัวเลยอ่ะ
เฮ้ย นี่ครั้งแรกเลยนะ ที่เคยกินนะครับ
อืม อร่อยนะ
แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง รสชาติมัน
มันเข้ากันเลย
เข้ากันเลยเหรอ
ออกเค็มๆหน่อย เปรี้ยวๆด้วย
ถ้ามองแบบง่ายๆ ก็น่าจะเหมือนเนื้อวัว นี่ครับ เดี๋ยวเราจะกินเนื้อม้า แล้วก็กินผัดฟักแมว
นี่
ผัดฟักแมวนี่ของเด็ดมาก
เด็ดมาก
ใครมาที่ซาปาต้องมาลองกินนะครับ อาหารเมืองหนาว
ที่นี่เขามีหลายเมนูมากเลยนะคะทุกคนนี่
มีไก่ดำก็มี
เออ
มาครับ
อืม
เข้ากันไหม
เข้ากันมากลุง
ถ้ากินแบบนี้ให้กี่คะแนน 10 เลยเหรอเฮ้ย
แน่นอน
เซ็ตงอน เซ็ตงอน
อืม
เป็นไงบ้างสุดยอด นี่เดี๋ยวผมมาลองชิมดูบ้าง เหมือนเนื้อวัว ความแบบพกน้ำจิ้มซีฟู้ดไปทุกที่
ไปไหนไปด้วย
เราจะลองกับอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เนื้อม้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับคราวนี้
เป็นยังไง
ทุกคนมาดูมาเม้นหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
เข้ากันเลยเหรอ
ดี
เนื้อม้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดอุ้ยไป ตอนแรกให้ 9.5 ตอนนี้ให้ 10 เลย
<laughs> อร่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ดเธอนี่ไปรอดทุกประเทศ One two three เอ้ <laughs> บ๊ายบายโอเค <laughs> บ๊ายบาย Thailand Thailand <laughs> เออบ๊ายบาย